สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาชมคีย์บอร์ดเป็น Yamaha นะครับเนาะ รุ่น PSR-E สี่สามสาม นะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สภาพสวยสุดๆ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเล่นจังหวะไทยได้ต่อเนื่อง ห้า จังหวะนะครับ มีช่องเก็บที่สามารถเล่นได้ต่อเนื่องเนี่ยห้า ห้าช่องนะครับเนาะ ให้ดูหน้าจอนะครับ สว่างสดใสสวยงามนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ memory เสียงนี่ผมทำไว้ให้แล้วนะครับ เสียงแต่งแล้วก็จังหวะนะครับ ลงแบงค์เสร็จเรียบร้อยพร้อมเล่นนะครับ อย่างแบงค์หนึ่งนี่ก็จะเป็น begin นะครับเนาะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ รอบๆเครื่องนะครับ สภาพสวยสุดๆนะครับเครื่องนี้ รุ่นนี้นะครับขนาด หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ มี pitch bend ให้ นะครับ ตัว knob at sign ตรงนี้นะครับ เอ บี สามารถที่จะ control ค่าต่างๆของเสียงได้นะครับ มีทั้ง Effect นะครับ Resonance Release พวกนี้นะครับเนาะ Attack Cut Off ได้นะครับ หม้อแปลงเป็นตัวนี้นะครับ หม้อแปลงมากับเครื่องนะครับ ปึ๊บนี่ เดี๋ยวมาลองคีย์ให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตัว pitch bend pitch bend นะครับ voice นะครับ แบงค์สอง สามช่านะครับ ก็ต่อมาแบงค์สามครับ ภูไทยนะครับเนาะ ต่อไปแบงค์สี่ครับ อ่าเป็นหมอลำนะครับ นะครับ ต่อมาแบงค์แบงค์สี่ อ่าแบงค์ห้าครับแบงค์ห้า เออ begin นะครับเนาะ แบงค์หก กลองยาวอีสานนะครับ แบงค์ แบงค์เจ็ด หมอลำนะครับ แบงค์แปด หมอลำนะครับ กลับมาแบงค์หนึ่งใหม่นะครับ อืมครับ ครับรุ่นนี้นะครับมี track control ได้นะครับปิดปิดเปิด bass chord นะครับปิดเปิดกลองนะครับเนาะปิดได้นะครับ control ได้ แล้วก็มีนะครับที่วางโน้ตเพลงมาให้แล้วก็ songbook นะครับส่วนคู่มือนี่จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่น นะครับเนาะ songbook เดี๋ยวผมดูก่อน อมีชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นด้วย นะครับมีโน้ตเพลงให้นะครับเอาไปฝึกเล่นได้ ครับรุ่นนี้นะครับส่วนตัวผมก็มองว่านะครับเหมาะสำหรับท่านที่มีการเล่นมาบ้างแล้วพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับต้องการ option เพิ่ม มี pitch bend มาให้นะครับเล่นจังหวะไทยได้ต่อเนื่องห้าจังหวะ นะครับเนาะหรือเอาไปเริ่มต้นก็ได้นะครับนับ นับหนึ่งจากอ่านับศูนย์ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน ครับออกงานเล็กๆได้นะครับ เป็นงานแห่ที่แบบว่าตามบ้านนะครับหรือว่าคนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ท่านไหนสนใจโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือทักแชทก็ได้นะครับเนาะ ทักแชททาง Facebook นะครับ Facebook Aun Electone นะครับ หรือทางเพจก็ได้นะครับ เพจ คีย์บอร์ดมือสองจากญี่ปุ่นโดย Aun Electone นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ